สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรายังอยู่ที่ อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ ตอนนี้เรากำลังพาท่านเข้ามาชมด้านในอยู่นะครับ อันนี้เรียกว่าอาคาร ภูมินิทัศน์นะครับ เราจะพาท่านเดินขึ้นไป ชมด้านบนนะครับ ยังไม่หมดนะครับ วันนี้โชคดีฝนยังไม่ตกนะครับ เมฆครึ้มนะครับ เมื่อวานนี้ตกไปแล้วนะครับ วันที่ถ่ายวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบหกนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ อ่าขึ้นมาข้างบนนิดนะครับ ถ้าไทยไร้เอกราชเราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟังนะ อันนี้เป็นห้อง นะครับ อันนี้เป็นศึก ขุนสามชน ยุทธหัตถีแรก แห่งแผ่นดินนะครับ เป็นภาพวาดนะครับ ก็คือสมัยนู่นแหละสมัยอาณาจักรสุโขทัยนะ นี่สมัยอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปด นะอาณาจักรสุโขทัยได้ก่อตั้งและรุ่งเรือง ขึ้นแทนที่บางส่วนของอาณาจักรขอม <coughs> อาณาจักรสุโขทัยราชธานีมีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น เก้าพระองค์นะครับ ในช่วงเกือบสองร้อยปีนะ พ่อคุณพ่อขุนรามคำแหง มหาราชนะครับ จัดเป็นรัชกาลที่สาม ของราชระหว่างปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองถึงน้อง ปีหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เป็น ศึกขุนสามชนยุทธหัตถีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเมื่อกี้นะครับ ในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อครั้งเจ้ารามมีพระชน มายุได้สิบเก้าพรรษาได้แสดงความเก่งกล้า ใส่ช้างเข้าช่วยพระบิดา ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ในการสงครามกับขุนสามชนแห่งเมืองชอก ที่หมายท้าท้าทายอำนาจของสุโขทัย เหนือเมืองตาก การสัปยุทธครั้งนี้มีรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง นับเป็นยุทธหัตถีครั้งแรกของประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น รูปปั้นของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ รูปปั้นของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ถือว่าเป็นยุคที่ เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ก็สามารถมาตี ของตีระฆังนะ ที่หน้า ราชวังนะครับ แล้วท่านก็จะ ให้ความช่วยเหลือนะครับ
เราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง
อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ เป็นด้านนอกมีทางไป ขึ้นสะพานลอยไปก็จะไปทางรังสิตนะครับ แล้วมาฝั่งนี้ก็จะมาทาง วิภาวดีรังสิต อาคารหลังนี้เป็นอาคารสำหรับใช้ทำประกอบพิธีนะ ใช้ทำประกอบพิธี นี่เราเดินลงนะครับ โชคดีวันนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะนะ ปิดไฟหมดแล้วนะโชคดีเมื่อกี้เรายังถ่ายทันนะ เดี๋ยวว่าวันนี้ใกล้จะปิดแล้วนะครับ โชคดีเมื่อกี้ถ่ายทัน ปิดไฟแล้ว วันนี้น่าจะปิดเร็วกว่าปกติน่าจะประมาณบ่ายสามครึ่งน่าจะปิดวันนี้ ก็คือถ้าไม่ค่อยมีคนมาเขาก็จะปิดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทหาร สมัยเก่าน่าจะสมัยสงครามโลก ครั้งที่สอง อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเห็นอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ ข้างบนก็บอกว่า คนไทยทุกคนมีเลือดทหารนะครับ อย่างภาพภาพนี้เราก็คงคุ้นกันนะครับ มีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยนะครับทหาร กำลังอุ้มระเบิด <laughs> ระเบิดใหญ่นะ คนไทยทุกคนมีเลือดทหารนะครับเป็นข้อความตอนหนึ่งในพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนก กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะ เมื่อวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้านะ อันนี้ก็เป็นรูปทหาร อันนี้ก็จะเป็นรูป น่าจะเป็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศในแต่ละรุ่นนะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ในหลวง รัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ โอเค อันนี้กลับมาทางออกนะครับ จริงๆมันมีห้องขึ้นไปได้อีกหลายห้องนะครับแต่วันนี้เขาน่าจะจะปิดแล้วนะครับเพราะปิดไฟแล้วนะครับ โอเค ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จะพา ไปชมที่ไหนครั้งต่อไปนะครับ ในช่อง Bangkok Smile นะครับ โปรดติดตามได้นะครับ เราก็จะพาไปชมสถานที่ต่างๆ ที่ บางท่านอาจจะยังไม่เคยไปนะครับ อย่างสถานที่แห่งเนี้ยผมก็ยังไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ ขับรถผ่านอยู่บ่อยๆนะครับ ประจำแต่ก็ไม่เคยเข้ามาชมเลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพื่อให้รู้ประวัติความเป็นมาของชาติไทยเรานะครับ นะบรรพบุรุษของไทยเราได้เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อรักษาแผ่นดินเอาของเราเอาไว้เนี่ย นะเสียชีวิตไปจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ